สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Crazy Flasher ภาค สาม นะ ก็เป็นเกมที่ว่าเก่ามากก็แหละ เดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นกันนะผม ไม่ได้เล่นนานมากเลยเกมนี้นะ ผมเอาแบบนี้กัน แบบแรกเลย มาแบบแรกผมว่าจะให้สู้กับไอตัวพวกนี้ใช่ไหม ตัวกระจอก กระจอกหรือเปล่าวะ จับเบียดได้ด้วยนะผม กระโดดเตะนี่ กระโดดเตะเลย อ๋อมันนับนับคิวด้วยนะผม นับข้างบน หรือว่าจะหมดแล้วใช่ไหมไปเคลียร์แล้วผมแบบแรกโคตร easy ได้เงินมาห้าสิบนะผม เดี๋ยวดูที่ร้านค้าหน่อยสิ มีดาบ มีอะไรให้ซื้อเต็มไปหมดเลย อ่ะเลยไม่เอานะ เราไปด่านที่สองต่อเลยครับผม เฮ้ย มีหุ่นยนต์ด้วยผมตานี้ กระโดด กระโดด ต้องกระโดดเตะได้ไหม นี่กระโดดเตะเลยผม ช้านะผม อุ้ย โอ้ย หมัดใหญ่กว่า ตัวตัวใหญ่กว่าครับผม แล้วตรงนี้มีระเบิดครับผม มีระเบิด มีระเบิด เดี๋ยวนะ ผมต้องเก็บระเบิดตรงนี้มา เก็บไงเอ่ย ไม่ใช่ เก็บไงอ่ะ ไม่ช่างมันแล้วกัน เลือดผมนี่ดูไปหน่อยหนึ่งนะ หนังที่สองนี่มีตัวใหญ่เลยเนี่ย อืม ต่อยครับผม ต่อย เฮ้ย มันจะชาร์จ นี่เจอท่าอันติไปหน่อย เสียเลือดแล้วผม ท่า ท่าอันติ ไปครับผม แล้วก็ชาร์จแล้วก็ต่อยมันเลย อืม ต่อยครับผม เบี่ยงไป น่าจะตายยากครับผมตัวนั้น หุ่นยนต์ จับหุ่นยนต์โยนนี่ ไม่หนักหรือไง มาเดี๋ยววิ่งชาร์จตัวตัวนี้ครับผม อุ้ย โอ้โห ปิวเลย มา มาใหม่ มาใหม่สิ มาใหม่สิ มา เอายังไง เอายังไง โอ้ ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะตายง่ายๆนะผมตัวนี้ ไป <laughs> ลุก ลุกขึ้นมาไหม ลุกอีก ยังจะลุกอีกเหรอ อย่า อย่าลุก อย่าลุก มา ได้ตังค์เท่าไหร่เอ่ย ได้มาหนึ่งร้อยนะผม เดี๋ยวเรามาลองด่านนี้ไหม New Street Fighter โอ้ด่านนี้ ดู มันดูยากไหม ไอตัว ตัวบูนี่ มาผม ผมจะได้สู้ ได้สู้กับตัวบอสด่านนะผม โอ้ยโอ้ย อืมไปเลยเหวี่ยงเหวี่ยง มีตัวใหญ่ด้วยนะผม มาเหวี่ยงไม่ตายด้วย ไม่ด่านนี้นี่มีอะไรเยอะไปหมดเลย ตัวมันเยอะมากครับผม มาได้ตายหนึ่งครับผม โอ้โหโดนเสยหน้าทีนึง ปิวเลย ไปต่อยครับผมต่อยมัน เอาให้ตายเอาให้ตาย นี่ ไอ้นี่ตายแน่นอนนั่นไง ไปตัวนี้อึดน่าจะอึดเอาเรื่อง แล้วก็ไอ้ที่เบิ้มตรงนี้ อุ้ยอุ้ย โอ้โหต่อยปิวเหมือนกัน ต่อยผมปิวเลยนะอุ้ย มันวิ่งชาร์จ มันสแปมครับผมมันสแปม โอ้ยตัวสแปม มาเดี๋ยวไอ้บูนี่น่าจะเป็นบอสนะผม น่าจะเก่ง เรียกทรงละ น่าจะเก่งกว่าไอ้ตัวใหญ่ มาผมชาร์จไซซิกเหมือนไซซิกเลยไซซิกของมัน มา ตายสักที ตายสักทีเถอะ ผมเลยต้องให้ปล่อยท่าอันตินี่ ให้ตายได้ อุ้ย อ่ะเรียบร้อยผมเคลียร์ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้หนึ่งพันนะผมเหมือนว่าจะซื้ออาวุธได้แล้ว ผมซื้อเป็นดาบแล้วกันนะ นี่ซื้อดาบมาแล้วก็ลากเข้ามาใส่ครับผม มาด่านที่สามนะ ด่านที่สาม โอ้โอ้โหด่านนี้อะไรวะเนี่ยมีแต่ตัวพวกนี้ มีแต่ตัวพวกนี้ได้หมดเลยผมขอใช้ดาบแล้วกันนะ เอ้า ไม่ไม่ได้ได้กดใช้ท่านั้น จะมาฟันในพวกนี้ มาดักดักเกิดผมดักเกิด ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา นี่นี่ไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ต้องเข้ามาไปไกลๆ นี่เข้ามาไม่ได้ผมเข้ามาไม่ได้ ปุ๊บ นี่ นี่แน่ เข้ามาไม่ได้นะ ผมสแปมผมสแปม อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงด้วยไอ้นี่น่าจะอีกทีเดียวตายนะผมใช่ไหม ไม่ใช่ เห็นมันโดนไปเยอะแล้วนึกว่าทีเดียวจะตาย ไปไปไป ต้องมีตายสักตัวแหละ นี่ผมตายแล้วหนึ่งนะ ท้องรั่วเลย เอาผมสแปมตรงนี้นะผมอัดมุมอัดมุมมัน อัดมุมอัดมุมมันนะผม เหลือตัวท้ายมั้งเนี่ย อุ้ยขอปิดท้ายด้วยหมัดได้ไหม ขอปิดท้ายด้วยหมัดนะผมปิดท้ายด้วยหมัดเอาว้าว อุ้ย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  แย่แล้ว ต่อยเข้าไปเลยสวนหมัดไป ตัวนี้ปานี้ให้ครับผม โดยการใช้หมัดฆ่ามันแทน มาแล้วเหมือนว่าอาวุธ เอ่อ ดาบพวกนี้นี่จะแพงมากเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาดาบอันเดิมมาแล้วกันนะ แล้วก็มาด่านนี้ ด่านที่สี่ครับผม โอ้โห เยอะมาก ตัวเยอะหมดเลย ต้องฟันมันนะผม ฟันมันให้หมด ต้องค่อยๆนะผม เมียนี่ โดนพุ่งอย่างนี้แน่นอน อืม ไป ไอหุ่นยนต์พวกนี้นี่ รู้สึกด่านนี้หุ่นยนต์เยอะมากเลย โอ้โห แขนขาดเลย แขนขาดเลยครับผม มา อัดมุม อัด อัดมุมครับผม มีหุ่นยนต์ระเบิดไปละ โอ้โห ใจเย็นนะครับลูกพี่ ใจเย็นนะครับลูกพี่ แย่แล้ว โดนอัดมุม ไป หัวขาดเลยตัวนี้ ไปครับผม นี่ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เออปิดมีบูด้วยนี่หว่า โอ้โห ด่านนี้น่าจะยาก อืม อ่ะผมสแปมผม สแปม สแปม สแปมใส่มัน ไป หุ่นยนต์นี่ก็ไม่ตายสักทีนะ ไป สแปมผม ต้องสแปมใส่มัน เลือดผมนี่เกือบตายแล้วนะ เลือดเหลือนิดเดียวเอง ไป ต้องค่อยๆฟันไปครับผม สแปม สแปมใส่มัน รอสวนมันนะผม ไอ้พวกนี้นี่นักมวยปล้ำนี่ตายยากมากเลย ไป ตายได้แล้ว ตายได้แล้ว เอ้ย บูตายแล้วผม นี่ มา ได้เงินมา หนึ่งพันนะผม หนึ่งพัน แล้วก็เหมือนว่าจะซื้ออาวุธใหม่ได้เป็นลูกตุ้มนะผม ใช้เลยละกัน ด่านนี้ได้เงินพันห้านะ ด่านอะไรเอ่ย มีบูด้วย อุ้ย กดผิด อาวุธนี่รู้สึกว่าจะหนักมาก รู้สึกหนักหน่วงมากครับผม ผมสแปม <laughs> สแปมไปเลย เก็บอาวุธยังไงเอ่ย ไปสแปมอัดมุม อัดมุมมัน <laughs> ตายเลย หุ่นยนต์ มีบูสองตัวใช่ไหม มีแค่นี้ มีแค่บูสองตัวครับผม อ่ะเขาก็มีหุ่นยนต์นะ อุ้ย โดนด้วย ไป อยากเข้ามา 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 ไปผมแล้ว ซ้ายขวา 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 ซ้ายขวาเลย ไปโอ้ผม ไปเลย ไป <laughs> ซ้ายขวา ซ้ายขวา เราเอาทีละตัวไปแล้วกัน ตัวนี้ตายพอดี มาตัวนี้ต่อเลยผม ไป สแปม สแปมใส่มัน ดักเกิด เคลียร์แบบง่ายๆ อาวุธแรงมากครับผมอันนี้ อ่ากดโอเคแล้วก็ อันถัดไปเลยผม ด่านนี้ ไม่รู้จะยากไหมโอ้โหมีตัวเลยด้วย มีตัวแมงมุมที่มันยิงปืนด้วยผม มันยิงปืนใช่ไหมตัวนี้ โอ้โหเป็นตัวอะไรแปลกใหม่ ตัวมันดูไอ้นี่มาก เราดูน่ากลัวมาก อืมตีไปผม ก็ไม่ตายทีนะ ไปตีไปผมตีไป ตรงนี้โอ้ยตีไม่โดน โอ้โหแขนขาดเลยโอ้โหท้องรั่ว อันนี้พังเลยผม มาไอตัวนี้ ตีไปนี่ท้องรั่วเลย ห้าสิบคิว ตีไปครับผมตีไป อันติได้ไหมนี่นิดนึง อ่ะอันติอันติไปเลยผมอันติ ตีทีน่าจะตายนะนี่ไง ปัสเตเคลียร์แบบ easy นะผม เล่นเงินตั้งพันห้าเนี่ย เอ่ออันนี้ด่านนี้ได้สองพันนะผม ระดับความยากที่หนึ่งดาว มา ด่านนี้ด่านเลยเอ่ยแต่มีแต่ตัวดำๆ แต่เยอะมากเลย มีพวกตัวนักเลงเยอะมากเลยผม ด่านนี้ ไปตีไปผมตีไป ดักเกิดดักเกิดเลย ด่านนี้นี่เหมือนจะง่ายนะผม เหมือนว่าจะง่ายมาก ล่ะเรียบร้อย นี่ สองหัวตัวนึงก็ทีเดียวผมโห easy มากด่านนี้ เล่นไปถึงหนึ่งนาทีเลย มามีเงินห้าพันแล้วนะผมตัวยังไม่ซื้ออะไรนะ ด่านนี้นี่ ได้หนึ่งพันนะผม ความยากหนึ่งดาว ตัวอะไรวะเนี่ยบอส ผมเจอบอสใช่ไหม โอ้ย ตีตี โอ้โหโดนด้วยเหรอ นี่ผมตีไปก็ถอยออกห่าง อุ้ยโดนโดนด้วย มันโดนได้ยังไง บอสอือหือ นี่ตีไปครับผม ตีไปอีกทีนึง ตีไปอีกทีนึงครับผม สแปมสแปมหลอกมัน นี่ ถือว่าจะอึดเหลือเกินนะ ไปรู้สึกว่าจะอึดเหลือเกิน ตีไปไม่โดนด้วย นี่แนะอุ้ย มันยิงปืนด้วยครับผม ตี ตีไปเลย ตีไปเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยติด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 เลยเนี่ย ติดแล้ววะเนี่ย เอ้า เออ เราจะตีได้แค่ทีทีละรอบนะผม เนี่ย ตีหนึ่งทีแล้วก็ต้องรอให้มันตีเสร็จให้ก่อน แล้วผมถึงจะตีต่อได้ นี่แน่ ตีไปเลยผม <laughs> ไปตีต่อโห เรียบร้อย easy มาก เตะเคลียร์ ได้เงินมาแค่พันเดียวเองครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยผมเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายผมไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.